สวัสดีครับ FC แล้วก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้ ที่แกะเครื่องให้ดูนี่คือเป็นรุ่นใหม่นะครับของ vivo Y12A ตูดชาร์จ ไม่ใช่ตูดชาร์จนะครับฝั่งตูดชาร์จนี่จะเป็นแผงอยู่ เครื่องนี้มีปัญหาอยู่ว่า
ข้าวไม่พอเหรอลูก
ขึ้นรูปหูฟัง
หนูหุงเผื่อเช้าเลยก็ได้
นะ ก่อนอื่นต้องแกะมาดูก่อนครับ
คืนไม่ได้เดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้ตอนเที่ยง
แกะฝาหลังนะครับเปิดตรงนี้จะมีกาวเหนียว
แล้วก็นอน ไม่ร้อนก็มากินผัดก็มากิน
แกะลอกออก
วันนี้แม่
เป่าความร้อน
นอนอยู่ ไม่ค่อยสบายตัว
ไม่เกิน 200 นะครับ ผมทำกับตัวนี้ แต่ถ้าเป็น ทั่วๆไปก็ได้เป่าผม อันนี้เปิดขึ้นได้แล้ว เป่าข้างบนอีกนิดนึง กาวเหนียวมากนะครับ เป็นสองหน้าสีดำที่เหนียว กันน้ำได้นะครับพวกนี้ความเหนียวของมัน
มองไม่เจอ
ใกล้หลุดแล้วนะครับ อยู่ตรงกล้องนิดนึง โอเคนะครับ กรีดรอบไปข้างกล้อง ไปด้านข้าง เปิดขึ้นได้ น็อตเยอะมากนะครับ ก็ขันน็อตออกนะครับ ตอนนี้ เริ่มจากจุดไหนก็ได้ คือเพื่อจะเปิดตัวฝาครอบตัวนี้ออก ถ้าไม่งั้นเราเปิดไม่ได้นะครับ ฝาครอบตัวนี้มันจะ ขันน็อตไว้ ต้องแกะแผ่นฝาหลังก่อน แล้วก็ขันน็อตออก เปิดฝาครอบออก โอเคนะครับ ตัดภาพไปเลย เนี่ยเปิดขึ้นมากรีดขึ้นมา ยกออก นี่ คราวนี้ก็คือผมถอดแบตเตอรี่แล้วนะครับ เพราะว่าการพลาด ยกขึ้นมา มาดูกันขาวจั๊วะนะครับ นี่ยกจ็อกเก็ตขึ้นนะครับ ถอดสายอากาศ โอเคนะครับ ตัวนี้ มองก็รู้นะครับ โดนน้ำโดนอะไรมาเนี่ย แกะขึ้นมาก่อน ทำความสะอาดนะครับ อันนี้ผมใช้น้ำมันลอนสัน แล้วก็แปรงสีฟันถูออก คือไม่ให้เป็นคราบเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะขึ้นหูฟัง พอโดนน้ำโดนความชื้นโดนสิ่งสกปรก อันนี้เช็ดให้สะอาด อันนี้ก็เป่าให้แห้งนะครับ ถ้าไม่มีไอ้น้ำเปล่าก็ปล่อยไว้สักพักนะครับก็ให้มันแห้งก่อน แล้ว ค่อยมาประกอบใส่ตัวเครื่อง น้ำมันรันสารแห้งแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไป จากที่เดิมมัน โอเคนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยมาเปิดขึ้นมาดูคราวนี้ เพื่อจะดูว่า จะขึ้นรูปหูฟังเหมือนตอนที่แรกๆไหมนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เอานี่ใส่เสียง ลำโพงเสียง รูปหูฟังไม่มีแล้วนะฮะ ติดรหัส มาดูกันเนี่ย เอาหูฟังมาเสียบนะครับผมจะทดสอบดู เสียบถอดเสียบถอดเพราะเราจะรู้ว่ามันจะค้างไหมมันจะเป็นเหมือนเดิมไหม เสียบเข้าไป ถอดโอเคใช้ได้นะครับปกติไม่มีอะไร เนี่ยสังเกตดูเสียบให้ดู เพื่อพอเสียบปุ๊บหูฟังขึ้นมาเห็นไหม ถอดโอเคออกวันนี้จบงานนะครับ สำหรับการแกะเปลี่ยนชุดตูดชาร์จขึ้นค้างหูฟังชาร์จไม่เข้าบ้างอะไรว่าก็อยู่ชุดเดียวกันนะครับไมค์ไม่ดังอย่างนี้ โอเคนะครับ คราวนี้ก็มาถึง จุดต่อไปเป็นการประกอบไว้เหมือนเดิม เมื่อประกอบทุกอย่างเข้าที่เดิมแล้วนะครับก็ฝาเสร็จเหมือนเดิมอย่างนี้ตอนที่ขันน็อต เสร็จเรียบร้อย ใส่กาวนะครับ ใช้กาว สีดำนะครับเป็นยี่ห้อใหม่ผมใช้ตอนนี้แต่ก่อนก็ใช้ T8000 T7000 บ้าง นี้ไม่ใช้ยี่ห้อใหม่ โอเคนะครับเอาฝาหลังมาทำความสะอาดให้เสร็จนะครับต้องไม่มีกาวเก่านะครับ เอาออกให้หมด พอเราออกหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ วางลงไปมัดยางไว้แค่นั้นนะครับ ในตัวฝาหลังนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอเคมากขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เจอกันคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ